สวัสดีครับ ผมเต๋าจาก PANDA RIDER ราชพฤกษ์นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องสินค้าใหม่ไปพร้อมกันเลย นั่นก็คือบลูทูธติดหมวกกันน็อกยี่ห้อ Midland รุ่น BT RUSH สำคัญเลยที่สุดเนี่ยคือ บี ที BT RUSH รุ่นนี้ก็สามารถคุยสื่อสารผ่านระบบ Mesh ได้ประมาณ สาม กิโล แต่เดี๋ยวสเปคอะไรละเอียดต่างๆอ่ะ ผมจะพิมพ์ไว้ ใครอยากรู้สเปคละเอียดก็ไปอ่านดีกว่า แต่วันนี้มาดูภายนอกกันก่อนเลย ออกแบบมาทั้งหมด สอง แบบด้วยกัน ก็คือว่าแบบแพ็คเดียวราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท แบบแพ็คคู่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท อ่ะ ใครที่ซื้อเป็นคู่ซื้อแบบนี้ก็จะถูกกว่า อ่ะ มาแกะดูมาดูกล่องกันครับ กล่อง ออกแบบมาดีมากครับ หรู วัสดุดีมากครับ เปิดออกมา ตรงนี้รู้สึกจะเป็นแม่เหล็กด้วยนะ นี่ ก็คือฝั่งนี้ก็จะเป็นสเปคของของหูฟังลำโพง ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นสเปคของของตัวบลูทูธต่างๆ ก็เดี๋ยวใครอยากรู้สเปคละเอียดก็อ่านข้อความที่พิมพ์ไว้ได้เลยนะครับ โอ้ไฮโซมากอ่ะ เหมือนเปิดกล่องเพชรเลยอ่ะ อ่า มีคำอธิบายหลายภาษามาก อ่า ดูที่ตัวบลูทูธกันก่อน อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้ก็คือเป็น เขาเรียกเป็นอะไรนะ เป็นป้าย label cover อ่า บลูทูธก่อน ตัวบลูทูธ บางมาก ดูนะครับ บาง เสาเป็นเสายาง งอได้ ไม่ขาดง่าย อ่า บางมากครับ ปุ่มกด พอออกแบบมาดีนะ สมมุติเราใส่ถุงมือขี่มอเตอร์ไซค์หนาๆเนี่ย มันมันชัดเจนเลยว่าเราว่านิ้วเราอยู่ปุ่มไหนบ้าง นี่ ที่ชาร์จ ตรงนี้เป็นที่ชาร์จ Type C แล้ว อ่า ด้านหลัง อ่า อีกตัวนี้ คือคือบลูทูธหลายๆยี่ห้อส่วนใหญ่อะนะ จะเป็นระบบแบบเหมือนเขี้ยวล็อกใช่ไหม แล้วมันอาจจะมีปัญหาเรื่องนานๆไปมันหักอ่ะเพราะพลาสติกมันมีก็มีโอกาสเสื่อม แต่ BT RUSH ตัวนี้เป็น magnetic เป็นแม่เหล็กนะครับ หมดปัญหาเรื่องเสื่อมสภาพไปได้เลยอ่ะ อ่า ตัวนี้ก็เป็นซ็อกเก็ตด้านหลัง คือสวยมาก บาง สายสปอร์ตแน่นอน ไม่ลู่ลมแน่นอนครับ เอ้ย แต่เรื่องเรื่องไม่ลู่ลมนี่จริงนะ มีเพื่อนผมที่ขี่รถสปอร์ตหลายๆคนแหละ พวกไอ้พวก high speed อะนะ บลูทูธที่แบบหนาหน่อยนะ เวลาเขาขี่ขึ้นความเร็วสูงอ่ะ มันมันดึงหมวกจริงนะ อ่า สวยนี่ slim มาก บาง อ่า ลำโพง ความพิเศษของลำโพงเจ้าตัวนี้ อ่า นี่นะครับ ลำโพงเขาบอกไว้ว่าเป็นคูณสอง Extra Bass ซึ่งเสียงไพเราะมากๆเลย เดี๋ยวไว้คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะมา โชว์ให้ฟังแล้วกันว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้างอ่ะทีนี้ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของลำโพง Midland ปกติอ่ะเราจะเห็นคือจริงๆอันเนี้ยอันเนี้ยมันแกะไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าถ้าเอาเอาเอานิ้วสัมผัสดูจะรู้เลยว่าเขาดีไซน์ช่องลำโพงมาให้ให้เหมือนเป็นลักษณะเป็นเป็นเบ้ามีถ้วยขึ้นมาเนี่ย เนี่ยเนี่ยดูตรงนี้จะเห็นนะเนี่ยครับ มันจะทำให้เสียงออกมามีมิติมีมิติมากขึ้น จะอืมจริงๆอยากแกะให้ดูนะแต่ว่ามันแกะไม่ได้จริงเดี๋ยวไว้ผมหาภาพชัดๆมาให้ดูแล้วกันอ่า ตัวนี้ เป็นตัวที่อ่าใส่เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มมิติเสียงแล้วก็ ลดเสียงรบกวนรอบๆด้านด้วยทำให้เราได้ยินเสียงลำโพงชัดเจนและเพิ่มมิติมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับลำโพงปกติเนี่ยสี่สิบมิลเราก็สามารถใส่ในหมวกกันน็อกได้เลย แต่ถ้าคุณจะใส่ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยนะ มันจะหนาขึ้นไป เนี่ยมันจะใหญ่กว้างขึ้นไปน่าจะประมาณ สี่สิบห้ามิลถึงห้าสิบมิลเนี่ย เนี่ยนะครับดูความหนา ซึ่งคุณก็ต้องคว้านตัวโฟมออกอีกซึ่งอันเนี้ย ใครที่อยากใส่ชุดนี้นะ ส่งถ่ายรูปส่งรูปหมวกมาให้ดูก่อนก็ได้ว่ามันมีพื้นที่ที่จะคว้านหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีก็ใส่แค่ตัวนี้ก็ได้ อ่ะ จบลำโพงไปแล้วตรงนี้ก็ไม่มีอะไรอ้าวมาดูที่ นี่ครับยังไม่ได้แกะเลยนะ accessory อื่นๆ เปิดยังไงครับเนี่ยอ๋อ มาเลย นี่คือก็คือคู่มือ คู่มือต่างๆแต่ว่าทางเราก็ได้ทำคู่มือภาษาไทยไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครซื้อสินค้าที่แพนด้าก็เรียกคู่มือภาษาไทยจากพนักงานได้เลยนะครับ ปลั๊กชาร์จให้มาด้วยสาย ยู เอส บี Type C ให้มาด้วย ตัวนี้เป็นตัว Socket Adapter ไว้สำหรับติดหมวกกันน็อก แบบหนีบ อ่า ส่วนแป้นแบบนี้ อ่าอย่างนี้อย่างนี้ ตัวเนี้ยเป็นแป้น เป็นแป้นที่สำหรับใส่บลูทูธเข้าไปอย่างนี้ นี่นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นแม่เหล็กนะเนี่ยง่ายๆเลยเห็นไหม ทีนี้ติดหมวกกันน็อกติดได้สองแบบแบบแรกเลยเป็นเทปกาวสองหน้า ถ้าหลายๆบางท่านอ่ะที่ยังไม่เคยใช้บลูทูธก็จะมีคำถามว่าอ้าวแล้วติดกาวแบบนี้อยู่ไหมอยู่แน่นอนครับกาว สาม เอ็ม คือคือถ้าเราติดถูกวิธีนะเหนียวมาก อ่ะสำหรับท่านท่านที่ไม่อยากติด ก็จะมีขาแบบเสียบเป็นร่องมาให้ด้วยก็เลือกใช้ได้สองแบบครับ ตัวนี้ บางท่านเนี่ยนะหมวกบางท่านเนี่ยนะหลุมมันลงไปลึกเวลาใส่แล้วลำโพงมัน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 ไม่ถึงหูอ่ะก็สามารถใช้ตัวพวกนี้เสริมได้ อันนี้ก็คือไม้ จับแล้วไม้แน่นอน อ่า มีก็มีทั้งไม้ไม้แข็ง และก็ไม้อ่อนให้ ในนี้ในนี้อ๋อในนี้ก็คือเป็นฟองน้ำฟองน้ำสำรองของของไม้อีกนะครับมีมาให้อีก อ่า ตัวนี้ก็เป็น โอ้ยติด เป็นกาว สาม เอ็ม สองหน้าสำหรับสำหรับติดติดลำโพงหรือติดไมค์ก็ได้ครับเนี่ย อ่า นี่คือเอาเรา unbox ของ บี ที Rush แพ็คเดี่ยวไปแล้วนะส่วนแพ็คคู่แน่นอนครับทุกอย่างมันคูณสอง นี่ ทุกอย่างมันคูณสองนั่นนี้ก็คูณสองแต่ขอไม่แกะแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเหมือนกัน อ่าก็วันนี้แกะกล่องเท่านี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวคอยติดตามดูว่าคลิปหน้าเนี่ยจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นต่างๆก็รอติดตามชมกันนะครับโอเคขอบคุณครับ